เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องแลนสไลด์ แลนสไลด์นี่เมื่อก่อนนี่ มีพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะต้องแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินเลือกให้ขาด ต้องเลือกพรรคเพื่อไทยให้เกิน 250 แต่มาวันนี้กระแสประชาชนชักจะไม่แน่แล้วว่า จะไปแลนสไลด์เพื่อไทยหรือจะเป็นแลนสไลด์ก้าวไกลเรื่องนี้ต้องถามพี่วุฒิวิชัยดิษฐ์ พี่วุฒิวิชัยดิษฐ์คิดว่ามันจะเป็นแลนสไลด์เพื่อไทยหรือแลนสไลด์ก้าวไกลนี่อีก5 เดือนจะเลือกตั้งเนี่ย
คือคำว่าแลนสไลด์เนี่ยถ้าเป็นของเพื่อไทยในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยผมเชื่อมั่นเพราะผมอยู่ด้วยในขณะนั้นแล้วก็ไปช่วยหาเสียงพี่น้องประชาชน ช่วยกัน เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มมือเต็มกำลังที่ชาวบ้านช่วยกันนะโดยที่สสเองก็เหมือนกับไม่ได้ต้องจ่ายเงินนะแค่ไปปักป้ายแล้วชาวบ้านก็เรียกหากันส่วนมากตอนนั้นมีคนเสื้อแดงพรรคก้าวไกล
ครับ
ยังไม่มีในขณะนั้นนั่นคือแลนสไลด์อย่างชัดเจนที่คุณยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ 265
ใช่ครับแต่
จำนวนสสที่ได้วันนั้น
ใช่นั่นแหละคือนั่นคือแลนสไลด์แต่พอหลังๆมาเนี่ยพอมีพรรคก้าวไกลเกิดขึ้น เสื้อแดงก็เห็นว่าแนวทางนโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันมุ่งไปสู่ประเด็นที่ใช่ที่ถูกต้องคนเสื้อแดงส่วนหนึ่งก็ไปเชียร์พรรคก้าวไกลดังนั้นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยออกมาว่าจะแลนสไลด์แลนสไลด์ผมว่ามันไม่ได้เป็นดังที่คิดหรือดังที่เป็นเมื่อสมัยคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
อ้าวแล้วเรื่องครอบครัวเพื่อไทยที่เขาจะชวนเสื้อแดงกลับบ้านเนี่ยชวนได้บทไหมเนี่ย
ไม่หมดครับผมยืนยันว่าไม่หมดมันก็ไปบางส่วนเพราะว่าส่วนหนึ่งคนเสื้อแดงที่เป็นมวลชนเนี่ยเขาก็ไปก้าวไกลแล้วแล้วก็ไม่หันมาเพื่อไทยและในขณะนี้ที่พรรคก้าวไกลเนี่ย มีแนวทางนโยบายที่ชัดเจนกว่าพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีข่าวแว่วๆว่าพรรคเพื่อไทยจะไปร่วมจับไม้จับมือกับพลเอกประวิตรบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งมันก็กลายเป็นสิ่งที่เสียหายในการตัดแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยไปด้วยดังนั้นผมไม่เชื่อมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าพรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์ได้นี่ที่ผมคิดนะผมไม่ได้ ไปต่อต้านพรรคเพื่อไทยนะ
ครับ
แนวทางประชาธิปไตยผมยังเชื่อมั่นพี่น้องประชาชนสสในพรรคเพื่อไทยหลายคนเป็นพรรคพวกผมผมยังชื่นชมและศรัทธาในการต่อสู้และแนวทางเขาแต่ว่าแนวทางนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยบางครั้งบางคราวเวลาสู้ไปเหมือนกับจะถอย และแนวทางนโยบายต่างๆถึงแม้ว่าจะเป็นจริงจับต้องได้แต่พอเอาเข้าจริงๆเฮ้ยมันสู้ก้าวไกลไม่ได้ของก้าวไกลวันนี้เนี่ยมันชัดเจน
ครับ
1 2 3 4 5แล้วก็เขาทำแบบนี้ กระแสนิยมของพี่น้องประชาชนเฮ้ยไปก้าวไกลดังนั้นผมคิดว่าในแนวทางวันนี้ระหว่างก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยแลนสไลด์วันนี้นะถ้าไปเลือกกันนะผมว่าพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงนะครับ
ครับ ครับ
ไปก้าวไกลไม่ได้มาเพื่อไทยดังนั้นแลนสไลด์เนี่ยไม่ได้อยู่ที่เพื่อไทยอาจจะไปอยู่ที่ก้าวไกลก็ได้
นี่พูดในฐานะ เป็นโฆษกคนเสื้อแดงนั่นนี่โฆษกนปชนะ
<laughs> ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเราประสานคุยกับพี่น้องประชาชนในหลายๆกลุ่มและโทรไปคุยเฮ้ยพรรคเพื่อไทยจะไปเป็นอย่างนั้นพรรคเพื่อไทยจะไปเป็นอย่างนี้เฮ้ยไปอยู่ก้าวไกลกันดีกว่ามันก็เลยกลายเป็นว่า ในหลายๆพื้นที่เนี่ยถึงแม้ว่าสสจะไม่ได้ก็จริงแต่ว่ากระแสนิยมของพรรคก้าวไกลเนี่ย มันขึ้นกระเตื้องขึ้นมาอย่างที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนดังนั้นผมคิดว่าจะเป็นอย่างไงก็ตามแต่พรรคเพื่อไทยไม่มีทางที่จะแลนสไลด์นะผมไม่ได้ไปกำราบเขานะ
ครับ
ผมคิดว่าแลนสไลด์น่าจะไปอยู่ที่พรรคก้าวไกลมากกว่า
แสดงว่านโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
ครับ
นโยบายปฏิรูปกองทัพ
ครับ
ไม่ต้องมีนายพลแล้วนายพลเยอะ
เนี่ย
ล่าสุดนี่นะสุราก้าวหน้าแสดงว่ามันโดนใจพี่น้องประชาชนใช่ไหม
โดนใจ คือเวลาเขาคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับทำให้กับพี่น้องประชาชนและชาวบ้านผลประโยชน์ของเขาของชาวบ้านมันไม่ได้เป็นผลประโยชน์ของกลุ่มทุนดังนั้นผมว่าประชาชนเขาก็เล็งเห็นอยู่ว่าแนวทางนโยบายของพรรคก้าวไกลมันเป็นเช่นไร คนถึงมันเดี๋ยวนี้มันไม่ได้กินหญ้านะครับไม่ได้ใครชี้ทางหรือจูงมาให้ลงกาให้มันอยู่ที่ความคิดของพี่น้องประชาชนอย่าคิดว่าประชาชนเนี่ยโง่เง่าเต่าตุนนะครับต้องคิดว่าประชาชนเป็นคนฉลาดแล้วเขาก็รู้สึกนึกคิดที่จะเลือกใครมาทำหน้าที่ให้ประชาชนเนี่ยมีความอยู่ดีมีสุขมากกว่ากัน
อ๋อ เนี่ยถึงว่าโพลของคนที่จะเลือกพิธาเป็นนายกของกรุงเทพเนี่ยมันชนะขาดเหลือเกินแล้วถ้าชนะขาดในกรุงเทพกระแสมันก็จะลามไปนะแล้วถ้าไปชนะขาดในอีสานอีกเนี่ย
ครับ คือมันบางพื้นที่มันอาจจะไม่ชนะขาดและได้ผู้แทนแต่การกระแส
ครับ
ผลคะแนนที่ตามมาเนี่ยผมคิดว่าพรรคก้าวไกลน่าจะมีความภูมิใจที่ได้คะแนนมากกว่าที่เป็นอยู่
ถามหน่อยว่าเป็นโฆษกนปชเนี่ยคนเสื้อแดงเขาต้องการเลือกเพื่อเปลี่ยนประเทศหรือต้องการเลือกเพราะรักนักการเมือง ในพรรคนั้น
ผมคิดว่าคนเสื้อแดงเนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าของแต่คนเสื้อแดงมีความรู้สึกนึกคิดต้องการบ้านนี้เมืองนี้เป็นประชาธิปไตย
อืม อืม
แล้วก็พึ่งพิงกับพรรคการเมืองที่เขาฝากเนื้อฝากตัวได้และทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีมีสุขได้แล้วก็มองแล้วว่าถ้าพรรคไหนที่สู้จริงไม่ได้สู้แล้วถอยสู้แล้ว
อืม
ข้อไอ้สู้แล้วจับไม้จับมือสู้แล้วเพื่อจะขอร้องนู่นขอร้องนี่เขาก็ไม่เอาอย่างนั้นผมคิด
คือมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยไม่เอา
ไม่มีคือสู้แล้วต้องสู้ให้จริงสู้ให้เด็ดขาดสู้แล้วชักเข้าชักออกสู้แล้วเพื่อเที่ยวร้องขอต่อรอง
อืม
อย่างนี้ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนเขาเห็นคนเสื้อแดงไม่ใช่สมบัติของใครคนเสื้อแดงมีวุฒิภาวะในการตัดสินใจดังนั้นและผมเชื่อมั่นในพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงแล้วก็เชื่อมั่นในประชาชนที่เขารักประชาธิปไตยผมคิดว่าเขามีทางออกและมีทางเลือกของเขา
ครับ นั่นแหละครับนี่คือ ระยะเวลา เหลืออีก6 เดือนถึงจะมีการเลือกตั้งแลนสไลด์ครั้งนี้เนี่ย อาจจะเป็นการแลนสไลด์ที่พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินได้ ไม่หมูครับ เพื่อไทยถ้ายังไม่มีนโยบายที่มันชัดเจนยังไม่มีนโยบายที่เป็นที่พึ่งที่หวังไม่เปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นไปตามที่พี่น้องประชาชนคนที่ต้องการประชาธิปไตยต้องการ แลนสไลด์ก็จะเป็นแลนสไลด์ก้าวไกลแลนสไลด์เพื่อไทยก็แค่ปราสาททรายที่กำลังล่มสลายลง ฝากไว้ด้วยนะครับ